สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงมีเมนูมาเฮ็ดอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ นั่นก็คือยายมงสิคั้นส้มหนังงัว คั้นส้มหนังงัว ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ต้นหอมพี่น้อง อันนี้เป็นหนังงัว หนังงัวที่เฮ็ดเอง คือเอามาเผาแล้วก็มาต้มให้เปื่อยพี่น้อง ต้มให้เปื่อยแล้วก็เอามาหั่นเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็ไปล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือ ทำความสะอาด ทำความสะอาดหลายๆ น้ำพี่น้อง ให้เซาคาว หรือลางคนก็ใส่น้ำส้มสายชูล้างก็ได้ค่ะพี่น้อง ดับกลิ่นคาว วัตถุดิบของยายมงนี่ก็มี อันนี้กระเทียมค่ะ เอาใส่คั้นส้มหนัง อันนี้ก็ข้าวเหนียว ซาวใส่น้ำให้แตกจักหน่อย อันนี้ก็น้ำข้าวหม่าจ้า นี่ก็เกลือ แล้วก็ชูรส อันนี้เป็นต้นหอม ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิคั้น อันดับแรกยายมงก็สิลงมือคั้นส้ม คั้นผักหอมกับผักกะหล่ำก่อนค่ะ จั่งมาคั้นหนังงัวทีหลัง ใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะเด้อ เกลือลงใส่พี่น้อง คั้นเกลือก่อน อันดับแรกคั้นเกลือก่อน คั้นนั้น เอาเกลือลงก่อน ยายมงก็เว้าผิดเว้าถูกค่ะ กะหล่ำก็หั่นชิ้นน้อยๆ นะคะพี่น้อง พอคำ พอเฮากินได้ ต้นหอมก็ตัดเคิ่ง ตัดสามส่วนก็ได้ค่ะพี่น้อง คั้น คั้นจนผักยุบจักหน่อยพุ้นล่ะพี่น้อง แล้วยายมงก็สิเอาไปล้าง ก็จั่งสิมาคั้นอีกรอบใหม่ อันนี้ส่ำนี้ก็พอละพี่น้อง ผักสิมุ่น แต่ยายมงขอไปล้างผักก่อนเด้อค่ะ แป๊บเดียว นี่ค่ะพี่น้อง ไปล้างผักอีกรอบหนึ่ง ที่เฮาคั้น ล้างเอาน้ำหึมๆ ออก เกลือลงไปอีกรอบใหม่พี่น้อง คั้นรอบแรกน่ะล้างออกไปแล้ว เกลือลงอีก ตอนนี้เอาข้าวลงไปนำพี่น้อง เอาข้าวเหนียวนึ่งซาวน้ำลงไปนำ ใส่ชูรสลงไปเล็กน้อยค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลาย คั้นให้เข้ากันพี่น้อง เพิ่มน้ำเข้ามา น้ำซาวเข้านะคะพี่น้อง ลงไปเลย แล้วค่อยมาซิมรสอีกว่าจางเค็มพี่น้อง เอา เขาก็ใส่แล้ว ต่อไปยายมงก็สิมาคั่นหนังพี่น้อง สิบ่เอาลงไปเลย สิมาคั่นหนังอีกรอบหนึ่ง หนังงัวที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ทาน้ำเกลือ เอาเกลือลงไปเลยค่ะ กระเทียมลงไปนำค่ะพี่น้อง เพื่อส้มตีนงัวเฮาสิได้หอม ดับกลิ่นคาวพร้อมค่ะ
ใส่หลาย
ใส่ข้าวลงไปเล็กน้อยพี่น้อง บ่ใส่หลาย ใส่ชูรสเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ก็สิมานวดคั่นให้เข้ากัน หนังงัวเฮาก็สิบ่คาวค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปนำ เป็นคั่นคือส้มงัวนี่พี่น้อง คั่นนวดให้เข้ากัน นวดให้เกลือซึมเข้าใน อันนี้กับกระเทียม ให้หอมเข้ากันเลยพี่น้อง คือเฮาคั่นส้ม คือเฮาคั่นส้มงัว เข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปยายมงก็สิเอามาผสมใส่กันเลยค่ะ บัดนี้พี่น้อง จ้า ส้มผักที่คั่นไว้แล้ว ต่อไปก็เอาส้มหนังงัวที่คั่นไว้ลงมาใส่กันเลย ผสมให้เข้ากันจักหน่อยค่ะพี่น้อง ผสมกันเข้ากันก็ได้เลย นี่ค่ะ ลวกผสมเข้ากันไปเลย อ้าว ยายมงลืมเบิ่งกล้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผสมเข้ากันไปเลยบัดนี้ กะละมังตูดหนีจากกล้องพี่น้อง ก็สิซิมเบิ่งรสชาติค่ะ ว่าแซ่บนัวพอดีบ่ ใส่น้ำเข้ามาลงไปอีกค่ะ มันบ่ทั่ว เติมเกลืออีกเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ส้มงัวสูตรของยายมง ง่ายๆ เอ้ย ส้มหนังงัวพี่น้อง ยายมงเว้าผิด เว้าผิดตลอดเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มื้ออื่นค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็กินได้เลย ก็สิมีความหอมของกระเทียม หอมของส้มผัก นี่ค่ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส้มหนังงัว ส้มตีนงัว หนังงัวก็เฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นี่คือสูตรง่ายๆของยายมงพี่น้อง ส้มหนังงัว บ่ได้เอาพริกมาใส่เนาะ นี่ค่ะ